ดูนะ
คุณครับเอามา
เอาไหมมึงดูเอาไหมมึงดูสวัสดีครับพี่น้อง
วันนี้เรา
เราจะมาเรียน
ได้วะ
เอา
วันนี้เรามาทบทวนความจำกัน
อ่ะ
อ่า
หลังจากเรียนประถมมา
ได้ครับ
ได้รับปริญญาในการประถม
ครับ
อ่า
ผมจะมา ทบทวนความจำกับเด็กชายลอยลอย
ครับผม
อ่า
ก็เอ๋ย
ก็ไก่
ขอไข่
ในเรา
ขอขวด
ของเรา
ต่อเต่า
ต่างตุ่ม
<laughs> โอ้
ต่อเต่าอะไรตามตูม
ต่างหลัง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้ย
เออ
เลิกคุณต้องตรวจให้ได้
ได้ครับ
1 3 5 7 9 ถูก
2 4 6 8 9 10
โอ้
กูได้บอกสิตึกสี่หัว
บ่ได้เกี่ยวกันกับการนี่คือการเรียงและความ
บอกเรา โอเคครับ
จำคุณจะจำได้ไหม
ครับ
เออ
1 3
ต่อ2 4
เอาไหม
<laughs> เออ
1 3 5 7 9ถูกต้องครับจากหนึ่งแล้วพยัญชนะไทยมี44ตัวใช่ไหม
2 4 6 8 10 ครับ ครับผม
อ่า
คุณจะจำได้ไหม
ได้ครับ
พยัญชนะไทย
45ตัว
ก็ฮะ
โอ้ โอ้ยสีผ่าตัวมาแต่ใส่เดี๋ยวนี้
44ตัว
44ครับ
ก็เอ๋ย
ก็ไก่
ขอไข่ขอขวด
ในเรา ของเราเข้านา
คอควาย ฮอนฮูก
ตาโต
ขออ่าง
เนืองนอง
ฮอนฮูก
ตาโอตาโต
<laughs> อ๋อดูฮุกนางน้อง
ออ่างเนืองนอง
ว่าน้อง
ฮอนฮูตาโต
เออ
ก็ไก่
คอไก่
โอ้ย
ก็เอ๋ย
กอไก่
ขอขวด
ในเว้ย
โอ้ย
คุณต้องมีความจำเพราะว่าคุณได้เรียนมา
อ่า
ครับประชาชนครับเอาใหม่ครับ
แล้ว ปริญญาหรือว่าความที่คุณ
สะสมมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย
สะสมมาตั้งแต่เด็ก
อืม
จนทุกวันนี้คุณยังจำได้ไหม เริ่มพยัญชนะ
ครับ
ไทยพยัญชนะไทยมีกี่ตัว
มี45ตัว
ที่ตัวไหนมั่ง
โอ้ย
อ๋อ
อ่ะ
ตัวที่ 45 44
45หรือ 44
44
44ตัว
เออ
ก็เอ๋ย
ก็ไก่
ขอไข่ขอขวด
ในเรา ของเราเข้าหน้า
คอควายจอจาน
ซ้ายดี
ตัวประจักษ์
หนุนหนัน
ฮะ
หนุนหนัน
ตอบตามคนถามเออ
ถูกต้องนะ
ถึก
ครับผม
กอไก่
ขอเออ
นี่ละคือ
กอไก่โอ้ย
ขอไข่
เออ เออของอาจารย์เอากลับหาอาจารย์
นี่ละนี่ละ
ครับครับ
บ้างบัดนี้
เพราะว่าอาจารย์มันเรียนมานานแล้วความจำมันเยอะ
คุณครูครับคุณครูคืนไปหรือยังครับ
เออ
ก็
ผมจะให้คุณครูเอาตามผมนะครับ
ครับผม
เอ
เอ ก็ตามไงเขาบอกว่าตามไง
เออ เออเออเออก็ถูกเออไปต่อ
ไม่ใช่ต่อนะ
เอาละครับอาจารย์ตอบผมนะครับ
ภาษาอะไร
ภาษาอังกฤษ
บอกมา
เอ
อ้อ
เอากับบีตัว
เอาบีวะต่อใช่ไหมเอามา
เอ อบีเอาบีหน่อยเด้อบีใหญ่มันผม
ดีแล้ว
เอาบีหน่อย
<laughs> เออเออสมเออคือ
บีใหญ่มันผม
เอามา
อยู่
เอ
อี
บี เจ้าอย่างนี้หรอ ไม่หรอ
ภาษาอังกฤษยังไม่ได้
ครับ ยังไม่ได้นะ
เพราะว่า
เอาพยัญชนะ
ครู
ครู
ไทยดีกว่า
ครูเรียนไกล
เอาพยัญชนะไทย
แล้วเราจะแก้พยัญชนะไทยกับคุณครูนะครับ
มาเลย
เด็กชายหลอยจะแก้นะครับ
ครับผม
ฮอนกฮูก
ตาโต
โอเคจบครับผม
โอ้ย ก็สิหากินง่ายโพด
นี่คือเรียนรัฐครับเรียนรัฐเรียนรัฐ
โอ้เรียนแล้ว
โดนเรียกประจำ
โอ้ย มันก็จบไปเลยวะ
อยากจะถามว่า
ครับ
ระหว่างหมู
ระหว่าง หมู
กับรถทัวร์
รถทัวร์
อะไรสูงกว่ากัน
รถทัวร์ครับผม
ถูกต้องครับ
ครับ
แล้วถ้าหมูกับรถทัวร์ อะไรสูงกว่ากัน
อ้าว
รถทัวร์ครับ
ผิด
อะไรครับ
รถทัวร์มีกี่ชั้น
หนึ่งสองสองตันครับ
หมูมีกี่ชั้น
หมูห่วยมันใส่ได้หลายไปไหนแต่น่ะ
ว้าย
หมูมีกี่ชั้น
หนึ่งสองสามสามตันครับ
ถูกต้องครับ
โอ
ครับ
ใครสูงก้ว่ากันครับ
รถทัวร์ครับ
หมู
<laughs> โอ้
อันนี้หมูคาเฟ่ครับพี่น้อง
เออหมู
เออมุกคาเฟ
หมูคาเฟ่นะครับผม
คาเฟ่นี่หมู
เนาะ
นะครับหมูสาม
คาเฟ่
มุก
ชั้นครับ
เออหมูสามชั้น
นี่โดนแล้วนะมุกนี่เนาะ
หมูสามชั้นครับรถทัวร์สองชั้น
อืม
ครับ ขอถามคุณครูหน่อยครับ
ว่ายังไงครับเด็กนักเรียน
สมมติว่าเราวิ่งแข่งกันนะครับ
ครับ
ตอนนี้เราวิ่งอยู่นะครับ
เออ
ครับ
เราตอนนี้เราได้อันดับสองแล้วนะครับ
เออ
ครับใครได้สองครับ
เราครับเราได้
ใครคนไหน
เรานี่แหละครับตอนนี้
ครูเหรอ
ครับ
ถอยก็ได้
อา
ตอนนี้เราอยู่อันดับสองนะครับ
ครับ
เราจะวิ่งแซงอันดับหนึ่งขึ้นมา
เอาครับวิ่งครับ
แซงขึ้นมา
แซงเข้ามาครับ
แล้วเราถอยกลับลงไปอีก
ถอยครับครับครับ
ถอยกลับลงไปไปอยู่อันดับสาม
ครับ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 
อยู่อันดับสามแล้ว
ครับสองครับ
เราวิ่งแซงอันดับสองขึ้นมา
ครับครับครับ
เราจะเป็นอันดับที่เท่าไหร่
สอง นี่อันดับสอง
เออ
เราเป็นอันดับ
เออ
วิ่งแซงอันดับสองก็เป็นอันดับหนึ่งเหรอเนาะ
เราแซงอันดับสองขึ้นมาแล้ว
ไม่คุณอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ไม่แล้วคุณละ
อ้าว
คุณอยู่ตรงไหนเอาเอาลองเอาไว้เอาไว้เอาไว้
เอาก็
ตอนนี้คุณอยู่ที่สาม
ไอ้กระแทกก็ยังงงเอา
ผมอยู่ที่สามครับ
อาที่สาม
ครับ
คุณวิ่งแซงอันดับสองขึ้นมาคุณจะเป็นที่เท่าไหร่
คุณยิงอันดับสองใช่ไหม
แซงอันดับสองขึ้นมาแล้ว
คุณหรือผม
คุณ
ผมยิงอันดับสองมา
แซงอันดับสองขึ้นมาคุณจะเป็นที่เท่าไหร่
เป็นอันดับสอง
เออเมื่
แซงอันดับสองมาแล้วนะ
เออ
อกี้ว่าอันดับใหญ่
เมื่อกี้ว่าอันดับหนึ่ง เป็นอันดับสองใช่ไหม
ก็ต้องเป็นอันดับสองครับ
เออ
เพราะว่าคุณไม่ได้แซงอันดับหนึ่งนะครับ
เออ เออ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 อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
น่า
ได้
โอ้โอ้มันต้องละเอียดนิดนึง
แม่นเขาก็ต้อง
คุณครูครับคุณครูครับ
ครับผม
มีเงินอยู่3 บาท
3 บาทครับ
คุณครู ให้ผมให้คุณครูไปซื้อขนมแต่คุณครูไปถึงตลาด
ครับ ครับ
คุณครูไปซื้อขนม เขาถามว่า คุณครูถามว่าขนมนี้ราคากี่บาท
ครับ
เขาเลยตอบว่าขนมนี้บาท50คุณครูจะให้เงินจะได้เงินทอนเท่าไหร่ครับ
บาท
เออ
จาก3 บาท
ติ๊กตอกติ๊กตอกครับผมคุณครูจะได้เงินทอนเท่าไหร่ครับ
บาทห้า ผมให้ไป2 บาทเนาะ
ครับ
เขาทอนมา50
เอา
เงินรุดหายแต่น้ำทางแล้ว
เอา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 
บาท
เออ
เออ
50ได้เงินทอน50 บาท
เออ
เออ
เอาคือบ่ได้บาท50
อะ
คือบ่ได้บาท 50
บาท 50 ไหนเงิน 3 บาท
เรา ก็เราไม่ได้ให้สามไม่ได้ให้3 บาทไง
เราให้ไปสองสิ
อ๋อเขาให้2 บาทอ๋อ
เออให้ 2 บาท
เออ
เข้าท่า
ถามเงินทอนครับถามเงินทอน
ถามเงิน
โอ้ถามเงินทอน
ไม่ได้ถามว่าเงินเหลือเท่าไหร่
ทอน ต้องฟังประโยชน์ให้ดี
อ๋อ อืม
ประโยชน์ ประโยคไม่ใช่ประโยชน์
อืม
ดีใจเพิ่นตอบได้
เฮ้ย อันนี้จูนมาได้นี่ ลองเอาผู้นี้มาดูนี่
โอ้
นี่
บ่ทันบ่ทัน
เออบ่ทันหรอก
แล้วก็สิยืนแนมหน้าเจ้า
อันนั้นคือตัดสิเป็นสายวิทยาศาสตร์ ต้องถามว่าขี้มือทำไหน 3 ส่วน 4 ขี้เกียจเท่าไหร่
เออ เออ
เขาเรียนมา เขาเรียนมา
เรียนมาคนละสายเนาะ
เอ้า อยากถามว่าพ่อแหลม
พ่อแหลม
ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกไหม
ฮะ
ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกไหม
ถึง
ถึงสิ ใช่ไหม
ถึง
กอเอ๋ย
กอไก่
ขอไข่
ในเล่า
ขอขวด
ของเรา
คอควาย
เข้านา
ตอประตัก
คอ
ตอประตักคอคน
น้ำมันเอามากัน
เออ
มันแดด
เอาไป เอาไป
เอาไป เอาไป
พ่อแหลมครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่ครับ
72
เริ่มจากอายุกี่ปีเข้า ป.1
7 ปี
จาก 7 ปี คุณครูเคยเรียนเคยสอนจากกอไก่ใช่ไหม
ใช่
แล้วท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกไหม
ถึง
ถ้าถึงอยากจะถามว่ากอเอ๋ย
กอไก่
ขอไข่
ในเล่า
ขอขวด
ของเรา
ตอประตัก
ตอประตักหุนหัน
จอจาน
เขามาลอง
ว้า
จอจานเข้ามาลอง โอ้
จอจานมันไกลถึงดีกว่า
จอจานเข้ามาลอง
จอจาน
จอจานเข้ามาลอง
อะไรว่าเด็กชายแหลมคืนครูไปหมดแล้ว
คือได้บ่ได้
จอจานเอามาลองด้วย
เออ เออ ผ่าน ไหนเล่า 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 ไหนเล่า
ด้วยว่ามันฮ้อน
จอจานเข้ามาลอง
เอามาลองด้วยว่ามันฮ้อน เออ แกบอกว่านี่แกบอก
เอาถ้ากัน
ทบทวน ทบทวน
ทบทวนความจำ
รื้อฟื้นความจำจากอนุบาล ป.1 ป.2 ป.3 ฮอด ป.6
อันนี้นั่งโต๊ะเป็นครู
สมัยเก่า แม่น เออ คันนี้เขาเรียนเด้วันนี้
บัดนี้อยากถึงเร็วแฮงสิเนี่ย
เออ บ่ได้เด้
บ่ได้
เออ
อ่ะ อันอยู่ ป.ใดว่าซั่น บ่ทันได้เข้าโรงเรียนครับว่าซั่น มันสิอยู่ระยะนี้เด้
เออ
เออ เสียเขาเด้ แต่บัดนี้หาคนแขนยาวปั๊บ พี่เด้
เออ
ยังบ่ทันได้เข้า ป.1 ก็มีเด้
เออ
เออ เป็นซั่น
อืม
ต้องเอาแขนนี่
แม่น
ถ้าเข้า ป.1 นี่ต้องอยู่ระยะนี้เด้
เออ
แทกมันสิเด้
เออ
เป็นซั่น แต่สมัยก่อนน่ะ
คัน 40 กว่าขึ้นไปนี่ต้องฮู้จัก
แม่น แม่น อันนี้คืออะไรในโมเมนต์นี่คืออะไรเนี่ย 40 ขึ้นไปจะรู้
ฮู้จัก
อีหยังเนี่ย ข้อยก็งงงได้นี่
เอา
อ้าว อ้าว แสดงว่าบ่ทันได้ถึง 40
ฟังหู หู
โอ้ ฟังหู
จะเริ่มแก่แล้วเลยหูแล้ว
โอ้
เขาบ่ฮู้จักคือกัน
เออ
เลยหูแล้ว เลยหูแล้ว
คือกัน
มันเลยฟังแล้วเนี่ย มันลื่น
โอ้ แสดงว่า
แต่ว่าอันนี้คือการเปรียบเทียบ
เออ
หูนี่แสดงว่าบ่ทันได้ฮอด 40
เออ เพราะว่าขั้นเกิดมานี่ก็มันลื่นเด้
อืม
ลื่นแล้วฟัง เว้าก็บ่ฟังความเลยเด้
อันนี้บ่ฮู้จักนี่หยังก่อนนี่
แสดงว่า
เขาโรงเรียนสมัยตะกี้
แทกหน้าคือกันเด้
นั่นน่ะ
มันสิมีไม้เนาะ แทกหน้า จากข้างไปฮอดหน้าผากนี่ เขาจะเอาโป้มารับเด้ หน้าแง่นแท้แล่หน้าเป็นนีเศร้าตายหน้างื้อมือหน้าตื่นเงินแสนหน้าแง่นแท้แล่เป็นนีใส่ตับเขาจบด้วยตกปีนั่นแหละเจ้าสิหน้าแง่นแท้แล่คือจะซองมึงเพิ่น
เอาเฮ็ดเบ็ดก็คือกันเด้เฮ็ดเบ็ด ป้องปากกาหยังก็
ป้องปากกา
ป้องปลายูงูปากกา
นั่นละ
โอ้
มันมีพูดเลยฮะ
สูตรแท้กันอะไรสูตร
บ่เขาบ่รู้สูตรแท้ภาษาแท้บ่เป็นแต่ว่าคะแนนพินคะแนนพินนี่ค่อยได้อยู่
คันงูปากกายก็ตัดปั๊บเด้
คะแนนพินได้อยู่
ป้องปลายูเด้
พินน้อยศอกกำพินใหญ่ศอกก้อยพินน้อยศอกกำคันพินใหญ่นี่สิเป็นศอกก้อย สิลงโตพอดีแต่ว่าคันพินน้อยศอกกำ
โอ้ยหนาวคัก
เคยเห็นว่าแบบเนี้ย
อย่าเอาเรื่องแค่น
อ้าวทางนี้เฮ็ดหยัง
เคยเห็นว่าแบบเนี้ยแต่ไม่ได้เคยเห็นขนาดนั้น
เกียร์บ่น่ะ
เกียร์บ่หัน
สั่นทั้งนี้แหละแต่ไม่ได้เคยเห็น
เกียร์
โอ้ยหนาวแห้งหนาวแห้ง
ตาตี
สวัสดีครับบ่าวเอกครับบ่าวเอกมาแล้วนะครับบ่าวเอกมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะครับผม
ปากแก้มทุกตาตีเนี่ยเขาจะเห็นกันสิเลย
อาบน้ำแล้วบ่นี่
ฮะ
อาบน้ำแล้วแต่กูบ่ขาว
เอาละครับผม
อ๋อก็ขาวตัวเสือน่ะ
ที่เก่าอยู่
ผู้ใดอาบน้ำเทื่อเดียวขาวพอ
เดี๋ยวจะมาซ่องจานร้อยจะไปสัมภาษณ์พระเอกเอก
เออ เลือกยัง
สัมภาษณ์มา
เรื่องคดี
โอ้คดีใหญ่เด้ออก
คดีไง เรื่องไงผู้ใหญ่บ้านไปตุ
หลายช่องอยู่ ออกหลายช่องอยู่
ช่องไหนเนี่ยครับ
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ส่วนตัว
อย่าให้เขาเล่นต่อเขาอยากเขาบ่อยากเป็นตลก
คุณครูเจน
ครับผม
อ้าว
เนี่ย
เอา
เอาเข้าห้องเรียน
เข้าห้องเรียน
เข้าห้องเรียนเลยครับ
อันนี้เป็นคาเฟ่ครับ เติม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 
หัวหมออยู่แวว
เอาเราถามมานักเรียนว่ายังไง
คุณครู
ครับผม
ผมอยากทราบว่า
ว่า
ขึ้นมาได้แป๊บนึง ไม่ต้องข้ามยากๆเลยถามยายข้ามไงมาได้เราได้
เออ โอ้ยเราหัวเรา
แม่
ล้นไปเลยเนาะ
แม่
เดี๋ยวจะเฝ้าหาลังเทียมันก็ลุยกันดิ
เออ
ก็หูอยู่กันความจำมันบ่มามันก็ใส่บ่ได้คือว่าดิ
เรามาเล่นอะไรเอ่ยกันดีกว่า
อะไรเอ่ย
ปาก
ถามมา
ครับถามมาถามได้ตอบได้
ตอบได้
ถามได้
ถามมา
เฮ้อเตรียมเลยเว้ยกูเตรียมฟาดเลยเว้ย
เออ
เอาแล้วกูได้คิดมา
เอาเลย
ภาษาอังกฤษก็บ่ได้เนาะ
โอ้ยเอาภาษาไทยนี่ละ
แล้วภาษาอังกฤษเลย
ภาษาอังกฤษก็บ่ได้บักกล้วย mango ยังสิแม่บักกล้วย
เออ
banana สิแม่
บ่ได้
มะม่วง mango สิแม่ บ่ได้เนาะบ่ได้เนาะ
หนาว
ซากมิน
เอาไปมา อันนี้เนี่ยยาก
เวียด
บ่ได้
โอ้
ไม่เราต้องปรึกษาเราต้องปรึกษากันก่อนก่อนที่จะทำคลิป
เอาปรึกษากันก่อน
ไม่ใช่ว่า
คำถามมันหลายอยู่แต่ว่ามันเขาจะเรียนรู้แล้วเขาจะเอาคำใหม่
ใส่ขวดกดดันมันบ่ออก
บ่เห็นนะ
เขาจะเอาคำใหม่
เอา
กันที่ว่าอันอยู่ใต้ทะเล อันมีปลาหมึกปลาหมึกยังก็มีหนวดมันก็เก่า
อันเก่าอันเก่า
มันก็เก่ามันก็ซ้ำ
เอาคืนก่อนมือจังเล่น เออ
อยู่ใต้ทะเล
ไม่ผมถามนักครูจะถามนักเรียน
ครับ
อ่า
ข้างหลังคืออะไร
กองเขา
ฮะ
สอบเขา
ก่อนที่จะเข้าคืออะไร
ออก
บอก
ไม่ต้องสอบก่อนค่อยเข้า
อ๋อสอบก่อน
อ๋อ โอ้ เอาพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับ
ในทะเลทำไมถึงมีตึก
เพราะว่า มันมีอิฐ
ยังไง
ในทะเลทำไมถึงมีตึก
ตอบ
ตอบ
มันมีแห
ผู้ช่วยครู
ผมเพราะว่าคนไปทะเลมีแห
ไม่ใช่
ไอ้ยังไงครับ
มันมีปลาหมึก
อะไร
มันมีปลาหมึกมันถึงมีตึก
อีหยังวะ
ยังไงยังไงครับ
ตึก ป้าแมท
แต่ปลาหมึกวะ
โอ้ โอ้ โอ้ยพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องมูลเอเล่แล้วครับสวัสดีครับ